เป้มีเว็บไซต์หนึ่งในการทำธุรกิจที่น่าตื่นเต้นมาบอกน้องๆอีกแล้วนะคะ อีกเว็บไซต์หนึ่งนะที่ตอนนี้ทั่วโลกเขานิยมมิ้นงานศิลปะขายนะคะ crypto.com นะคะ เว็บไซต์นี้นะเราสามารถที่จะเป็นสมัครเป็น creator ได้นะคะ แล้วก็รอเขา reply กลับมานะว่าเขา ให้เราเป็น creator หรือเปล่านะคะ ตรงนี้รอประมาณ 7 วัน เขาก็จะตอบกลับมานะว่าเขาอ่ะที่ จะสามารถให้เราเป็น creator ของเขาได้หรือเปล่านะคะ ง่ายๆแค่นี้นะน้องก็สามารถเอางานศิลปะ งานคลิปเสียง งานวิดีโอต่างๆ ที่น้องอัด record เนี่ยไปขายในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า crypto.com ได้นะคะสำหรับน้องคนไหนนะที่เป็นมือใหม่นะคะ ลองเข้าไปเป็น creator ในแพลตฟอร์มนี้นะที่ชื่อว่า crypto.com แต่น้องคนไหนนะคะที่เคยเล่นแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า OpenSea.io แล้ว อันนี้พี่เป้ไม่แนะนำให้น้องเอาผลงานอันนั้นมาขายใน crypto.com อีกนะ เพราะว่ามันจะเป็นงานที่ซ้ำซากกัน งานศิลปะเนี่ยมันจะต้องมีแค่ชิ้นเดียวหนึ่งเดียวนะคะ ในเรื่องของ NFT นะ เพราะฉะนั้นน้องอย่าเอางานศิลปะของน้องที่ลงใน OpenSea แล้วมาลงใน crypto.com อีกนะ อันนี้พี่เป้เตือนนะว่างานศิลปะของน้องมันจะไม่ rare ไม่เป็นของหายาก เพราะฉะนั้นถ้าน้องตัดสินใจลงแพลตฟอร์มไหนเว็บไซต์ไหนแล้วให้ตัดสินใจลงเว็บไซต์นั้นไปเลยนะคะ อย่างวันนี้ที่พี่เป้มาแนะนำคือ เว็บไซต์ที่ชื่อว่า crypto.com มันเป็นเว็บไซต์ใหม่ ซึ่งมันเสียค่าธรรมเนียม ตอนนี้ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ ตอนนี้มันฟรีนะสำหรับ crypto.com แต่ก่อนหน้านี้ก็คือ OpenSea.io เนี่ยมันจะเสียค่าธรรมเนียมค่าแก๊สเนี่ยสูงประมาณสัก 10,000 กว่าบาทนะคะ แต่ถ้าน้องคนไหนที่ยังไม่พอยังไม่มีงบที่จะต้องเสียค่าแก๊สตรงนั้นลองมาเล่นตัว crypto.com ได้นะ หรือถ้าคนไหนที่แบบเป็น professional แล้วนะคะ อยากมี traffic มีคนเข้าไปดูผลงานเยอะๆ อันนี้พี่เป้แนะนำ Foundation เลยนะ Foundation อันนี้ขายงานศิลปะสำหรับขั้นเทพได้จริงนะคะ พวก creator ที่ไปอยู่ใน แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Foundation เนี่ยเขาขายงานศิลปะแบบอลังการอ่ะลองเข้าไปดูนะในเว็บไซต์ชื่อว่า Foundation นะคะ ส่วนน้องคนไหนนะที่พอยังไม่พอมีกำลังทรัพย์นะคะ ยังไม่อยากเสียค่าแก๊สตรงเนี้ย น้องลองเข้าไปเล่นเป็น creator สมัครเป็น creator นะ ในเว็บไซต์ชื่อว่า crypto.com นะคะ เดี๋ยวพี่เป้จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะ น้องๆคนไหนสนใจ ก็ลองไปสมัครดูนะคะ แล้วก็สมัครเป็น creator นั่นแหละ แล้วก็ มิ้นงานศิลปะของเรางานเสียงงานวิดีโอของเราเนี่ยสามารถมิ้นขายได้นะคะ อย่างที่พี่เป้บอกนะว่าอย่าไปดูถูกฝีมือตัวเองนะ ในโลกอนาคตในโลกของ Metaverse เนี่ยเขาจะต้องใช้งานศิลปะพวกนี้เพื่อที่จะ create ตัวอวตาร create เสียง create ภาพวิดีโอต่างๆ ในโลกของ Metaverse นะคะ วันนี้นะถ้าน้องรู้ก่อนน้องสามารถที่จะ make money ได้ก่อนคนอื่นนะคะแล้วนะคะพี่เป้ฝากช่องพี่เป้ไว้ด้วยนะในเพจนี้นะคะ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เป้ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยววิดีโอถัดไปนะคะวิดีโอต่อๆไปเนี่ยพี่เป้ก็จะมาแนะนำนะคะ ธุรกิจอะไรที่มันจะมานะคะ ในโลกของ Metaverse บ้าง ติดตามกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย